น um uh, ี่กัผูอันสาวเดือนก็บ่าวอินมาแวะเฮื่อนพี่น้องนะทรถามกันอึกะทึกนึกนอกมูอทางเข้าเฮื่อนพี่น้องเลยหนาวข่บะจุนี้จุนนะอ้อลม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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเครื่องลายพี่น้องโอเครคู่เฟดน้องออเครื่องก็ลายเอ้ายังอีกคนหนึ่งหละคนงาม ว่าตีปาพี่นึกว่าหนาวพี่ลึกว่าเย็นง่วงบะหนาวอ่ะมั่วอ่ะนี่เสาอึ้งเออเย็นว้อยๆได้มาได้ไหเลยอันข่างค่ะเจ้าว่าเออมันออกมันฮักออกมันฮักสุกเสิร์นนะเสิร์นเลยใส่มาเลยทันมาแวะเฮือนเด้อพี่น้องมาแต่าแขกมาแต่าแขกมาแต่บ้านพอะไรพูกกีต๊อกกีต๊อกล่ะเออน้าไม้ส้มไม้ส้มน้าไม้ส้มมาแต่บ้านเนาะเออไป ถอดเครื่องถอดของเรียบร้อยค่ำมาได้พี่น้องเอ้ยใต้ดอกไฟล่ะนี่มาฮอตเด้มาออกมากะสี่โมงเลยสี่โมงเนาะก็มันลมมันหนาวทีมงานเฮาดีใจขนาดจุนีจุน่าหนาวค่อยยังเสี่ยงกันหนาวเสียใต้อหไรบ่ใส่โหกระกบนะตะกบอ่ะนะช่วงโควิดนั่นแหละ ช่วงโควิดแล้วมีอย่างกินเก็บมากระบกมาผากินบพรว่าผู้ใดได้ทีมงานให้มันอันนั้นมันีป่าหนาวแนี่งทีมงานเขาม่ให้เนาะเออขับเคยขับเคยเข้าไปลิ่นน้ำเดซ่ามันลืงมันจืดจืดตายงานพูดแล้วงานพูนแล้วแล้วลุงมาเลยค่ะพาเดี๋ยวออกมาเลย มาปรึกษาหาลือเดี๋ยวพี่น้องเอลยลงมาแต่พุนเด้่ค่ะมามาพุนแล้วก็มาเลยแล้วก็ลงมาแล้วก็มาเลยขำเลยเนยสาวออกมาแต่พุนกะนแม่เลยอืออืออือกระถึงน้องคนเดี๋ยวมาขี่รถจักรขี่รถจักรพี่น้องครูเฟดสบายดีพี่น้องสุบครสิบคนเนอ วันนี้กาสาเรือนแวะมาลินน้ำพี่น้องแล้วก็เฮกเฮกคนแต่มาตาบานหองย่าเนาะมาตาบ้านย่าตาบานย่าแต่ยมเพื่อนเพื่อนสบายพี่น้องคนติดใจแล้วก็คือพี่น้องเห็นแล้วแหละก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ที่ให้ความแนะนำมาท้องที่ท้องตะเอือกเนาะท้องตะเอือแล้วก็แนะนำให้ไปติดต่ออันท่ชาอเตียงทอง ซึ่งกับเราคี่คึกๆเนี่ยพี่น้องก็เราเตียนห้องกับเดี๋ยวนี้ก็ซึ่งกับพวอพันกับเราอยู่กําลังติดต่อเป็นเพื่อนเฟซบุ๊กของเราพี่น้องกับเราก็ยังพันทับกับเรากัยังบาเห็นแล้วมันหลายคนเนาะเราก็ับคนดังกัพี่น้องมันก็คอมเมนต์มันก็ไลน์เนาะคอมเมนต์มันก็ไลน์ขอความเสียดายมันก็ไลน์แล้วก็พ่าจะได้อะอยากโศยพี่น้องเลยสงสารพี่น้อง สาวอึนกับสงสารสาวอึนไปจากซอยสาเดือนก็เลยว่ามาหาสาวอึนแน่เพิ่งมดทางไปมานพิ่งตีที่ตังใดแล้วเงินค้ำกับโบมี่เงินค้ำกับโบมี่เลยนะแบบหากินหาอยู่ก็ยังไม่ได้ไปเลยเนาะแน่นแต่ว่าพี่น้องขั้นว่าเพิ่นอีตนเพิ่นกับเอาของคือบุตรินมาให้กับซั่นเพิ่นมี่แล้วพี่น้องกับโบมี่คือบอลอะไรสาวอึนนะเยออยากกัได้ เก็บกันใให้เุลาบางคนก็ให้บางคนก็ให้ห้าพันแบบนั้นเลยสองพันสามพันห้าพันแบบชิพันแบบนานาเอาต่บุญไม่อยจะให้ใจบุญแต่ว่าผู้ใดเขาอีดูสงสารนะครับก็ให้เชศบาลเทศเมืองเล่าได้กับตจอิงสารอะไรอย่างเงี้ยเขาเห็นว่าเนก่ยเเชื้อยังว่าว่านี่อันแวาคอน่งญาตนั่นเป็นพี่น้องน้ำหนองหะไหลเสือฮัมบ่ก้าถ่ายไก ใ่ไหลตลอดไนเต็ตลอดว่าเรานอนเงี้ยงเมื่อวานนี่แต่ว่าเราเรานอนหงายนอนหงายแล้วน้ำนองนั่นบัไหลออาในท้องราเน้องไหลขึ้นมากตอนเสร็เอาอืมตอนเรานอนเงี้ยงตอนท่ายทบอิ้ค่ะพี่น้องขี่ย้อนข้าขึ้นทายตอนอิ้ค่ะน้ำนองมันค่ะไหลเลยพี่น้องแบบทงยางที่เราโต่งค่ะก็ไปย้อนเมื่อคลิปเก่าก็ได้พี่น้องโต่มันไหลค่ะประมาณนั้นบอก้ดทอนห้างมือเราเอลา แล้วมือนี้นะเสร็จเอาทุงอย่างมาใส่อาจจะฟิซูเนี่ยดิส่ะก็ต้องได้เอามาเสร็จตลอดได้ว่าเพื่อนใจดีเพื่อนก็ซื้อมาให้ผู้ละอันสองอันไม่มีทีน่ากับจะช็อกใจเนาะสุขคนสุบมีนะมันไผ่กันอีกผมเคยเห็นระบบการเข้าใจค่อยคือว่าค่อยจนตกใจจนก้านั่งลงไปเห็นแล้วกับตกใจตกใจก็พญามีสติไว่าดเลยกเป็นามานก็ เกิดบ่ากับปาเคยเห็นแล้วกันตกใจน้ำหนองมันไหลโอยขนาดเท่าเป็นแพดน้อยนะพี่น้องมือห่าไข่มือหอไขมีเจ็บอะไรงเงี้ยกนน้ำหนองแล้วก็ยังยานพอแห้งหรือด่ยานละ้ะให้ทรมาละเบอืแล้วก็มาเห็นน้ำหนองไหลกัอึ้งไปหม่อหนึ่งข้าอมเมื่อหนึ่งสามบ่วงเลยขาเตี้กค่ะพี่น้องกิาวกินข้าแกษาน้ำที่น้ำหนองอย่างนั้น้ะี่่าอืมอืมเพื่นกันล้ว ก็เยเหลือได้บ่้า่ก็เลยว่าสาวเดือนก็เลยว่ากินบ่เข้าบ่กิดเห็นแตาสาวอึ้งกันแล้วกิดเห็นแตาสาวอึ้งก็เลยมาขหมอสาวอึ้งคนนี้ให้พี่น้องเอฟพีเนีเห็นใจเน่อีต้นสงสารค่ะผู้ใดแบบนี้เนี่ยฮะนะมุ่นอย่างบริจาคบ่เนี่ยเลยพี่น้องเป็นยุบเป็นยาบ่ก็ไดฮะนะส่งทางข่านทางสาวอึ้งก็ได้เนี่ยเลยพี่น้องโอ้ย จะตาสงสารเลนแประได้มือมามือนี้กาอันเรื่องนี้แหละเซลือตาพวกเราก็จบเนาะเบื้องเราเราก็จบนะอยู่น้ำตลอดเวลาแล้วไม่ได้ไปใส่คู่ว้าของไรากินเพียงแค่กินไปนะเซอือขนาดไม่นานนะโบ้โมเมนดอกค่ะเราจบหรือบ่จบมันได้อยู่แล้วมันได้อยู่น้ำกินนั่นต้องสู้กันไปไปก็ต้องไม่ไม่ได้สู้ได้สู้เตะอดทนไปเพราะว่าคนลาวเฮาอะไรเน่เน่เนี้ อยู่ก็ต้องอันต้องทนต้องอดเะว่าน้ำใจของคนลาววะสซนพี่น้องเอากันมาแล้วก็ต้องเบิ่งต้องแย่กันม่นมีภยัยหลับหน่อยเพื่อเนอาะเบาเจ็บป็นมากวิชพี่ิ่ทุกก็ได้บืนได้สู้น้ำกันน้ำใจของคนอีสาน น้ำใจของคนอีสานคนลาวพี่น้องเงินนซาาก่วบมีเคือเ็ห้อนอนบนอยู่กตแล้วมันเวลามันเจ็บมันโซมาล่ะมันก็ต้องอันเออให้ให้สาวพี่น้องเข้าใจกับตัวนั้นนด้สครับตัวนั้นด้่สะยามเจ็บยามโซแล้วก็มันก็ได้เบิ่งกันพี่น้องแล้วสีฟ้าเลยได้พี่น้องก็ อยากวอนผู้ใหญ่ใจดีทำไรพีน่น้องกับบํมเพ็ญบอกออกมาโขอ,อ,ยาอยากให้ให้เราได้พี่น้องเสอืึแบบ่งกับอยากให้เราได้แบบว่าอยากซื้อสาสอร์ก็ตองพีนง่น้องโดพื่นองี่ตนขอ,ขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ใจดีเพ<ห>ื่อขอความช่วยเหลือสลับคือจังใจจริงตอนนี้คือว่าอยากให้เพื่อนได้สือึ่งบได้กระยาช่วงนี้ค่ะแบบว่าผู้ใหญ่โอนมาให้เพื่อนให้เพื่อนเบิดเลยก็ได้ป่ะ บ้เบ่งให้ซื้ออื่นก็ได้นะคือว่าสงสารเล่าแม่ว่าผู้ใดว่าผู้ละร้อยสองร้อยก็ได้ไว้ง่ายซะ่ไห้ไหเหล้าบิดตอนนี้ก็เพื่อนก็ติดกันอย่างกับบุมีแล้วมดเนื้อมดตัวแล้วมืดพักเลยนะคายดินก็ขายมดแต่พี่น้องยังจะเฮื่อนบไรขึดนใว่าโงงหนอกขนเห่า น้ํานออ้ายโอ๋แต่ว่าคือคนเฮาปนปกติเนาะอแล้วปิ่นนะเากปาสิได้น้ําตาตกนไอเห็นลอีตนลาวอาซะกคโอ้ตอีตตาสงสาราเอทรมานอย่าเว้าบ่ทรมานเราเฮาเป็นคนเข้มแข็งเนาะเอื้อยเนาะเข้มแข็งาบ่เข้มแข็งแล้วเราต้องกก็รเข้มแข็งหลายเ เขงสาเราเข่งๆเลยเข่งๆเลยนะมันจัเว้าได้น้ำเาอ่ะมือแบบมือเาอัดคิ๊มนก็จักเว้าแต่แบบมันเว้าอไกนะเราเว้าออกเยวจะยกมือนี่กันยันทางยางแล้วก็หัวล้วได้ปอนข้าค่ะช่วงหนึ่งนึกับใครอยู่แต่แบบมันยังออกอยู่นะเดด่เอาทุยางคมไว้ยางไปกับมันไหลออกยูแต่ว่บปืนยางนะื้อคนจักงานเนเก่าร่งกาย ย่งโยกนึงก็มีแห้ดึงออกมาออกอยู่น้ำหนองหนาแต่ว่าใส่ทุกอย่างใส่ทุอย่างไหลมีเงินหลายๆด้วยเาบ่ออีตุนวยวยเดือนก็บ่มีคือเวาั่นแหละงอบลงอบเต้าก็ขี่รจักจักไลุงตุงใหญ่เน้องเพื่อพี่น้องเพื่อเอ้น้องคนกได้ความวยนอเดือนก็บ่อิ่มก็เลยไปไป อื่นก็ไปพี่น้องก็เลยไปแล้วกาสไปนิ่นเลยแล้วก็ไปนี่เลยรพี่น้องกับโบเอนข้นาจะบอกจะเ่งาบ้งานเน่ยจะเขาจะช่วนอง่ขับขันพี่น้องเลยสีอื่นจะลมลมคุกคุมานานลมลมคุบคานลมลคุบคานนานผู้ใหญ่ใจดีเท่ากัน อุ่นเพื่อนเอดีสงสาแต่ขวานจะได้เนาะวอนผู้ใหญ่ใจดีเท่าไร่ซอยเดือดน่โอ้โหวัฒนธสีเววอ่นเพื่นแห้งอุนอยู่กัเขายังบ่มีพม่น้องเลยอยู่เพื่นะออคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเดอพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามซ่องสาอื่นพสจัดกั ที่พลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยน้ำพี่น้องเนอก็ขอบคุณเอฟซีชิฟูทุกคนทั้งแหละที่เข้ามาคอมเมนต์แนะนำแนะนำสองตคนพูดจาละก็สองคนองดจาเลยนะจ้า